สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Por Fortune Traveller นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 28 พฤศจิกายนนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ว่าดวงการงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไร งานนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสคุณเองอาจจะต้องมีการให้คำปรึกษาช่วยเหลือ คนนะคะ แล้วก็รวมถึงงานคุณอาจจะต้องมีเหตุ ได้รับงานอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะคะ แล้วก็บางทีงานบางอย่างคุณอาจจะมีโอกาสที่ได้ออกจาก งานโปรเจกต์เดิมนะคะ และอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ซึ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้อยากที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่มันเป็นจังหวะช่วงที่ ผลงานที่ผ่านมานะคะ เขาอาจจะเห็นว่าคุณทำอะไรมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาณตรงนั้นนะคะ เหมือนจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่ดีสำหรับคุณในสัปดาห์นี้นะคะ การเงินนะคะก็ ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ อาจจะผลพวงจากที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยมีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็เลยมีในเรื่องของรายจ่ายที่ตามมาก็เกิดขึ้นได้นะคะ ความรักนะคะ คนโสดก็ยังคงไม่มีใครนะคะ ก็ยังคงอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ เพราะว่าเหมือนอาจจะถ้าบางคนอาจจะเคยเลิกรากันไปไม่นานนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ไม่ได้ มีใครซะมากกว่านะคะ คนมีความรักนะคะ หรือคนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้ก็ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะ ก็อาจจะอยู่ห่างๆกันด้วยซ้ำเพราะว่าคู่อีกคนหนึ่งก็อาจจะทำงานและอีกคนหนึ่งอาจจะอยู่แดนไกลนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราด้วยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่เลิกลากันไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำร่วมกันมาด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับสุขภาพนะคะ ก็ในเรื่องของสุขภาพอาจจะมีความรู้สึกหดหู่บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่น่าห่วงสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีคำแนะนำนะคะ ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึงนะคะ ก็ พูดง่ายๆว่าอาจจะต้องไปทำบุญกันหน่อยนะคะ เพราะมันมีไพ่ judgment ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ แล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับพวก ของมีคมนะคะ หรือสัตว์ที่มีเขี้ยวก็ด้วยก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะถ้ายังไงเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณค่ะ